เอฟ ซี
ไปไหน
ไปไหนนี่
<laughs> หายไปนาน
หายไปนานหายไปนานกี่วันไม่รู้เนี่ย
เป็นสองเดือนนะ ไปจนลืมอ่ะ
นี่ไปลืมเลยนะเราไปใต้กันมา
เออ
เพิ่งกลับมาบ้านสวนกลิ่นขจร เป็นแปลงแรกที่เราเข้ามาดูกัน มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมหรือยังไงบ้านเรานี่
โอ้
ข่าวข่าวไม่ค่อยอัปเดต
นี่ไงดอกนี่ไง
อ้าวทำไมมีดอกอ่ะ
ยังไม่ได้ทำสารอ่ะมีดอกอ่ะ
โอ้ เอฟ ซี
ก็เลยเตรียมต้นมานานแล้วอ่ะ
มาถึงก็โชว์ดอกอยู่ข้างบนหัวเลยนะ
อ่าใช่ดอกนู่น
อ๋อ เอาเราเข้ามาใกล้ๆอย่างนี้ก่อนก่อนจะเดินไปไหน ยังไง
บานแล้วก็มีนะเนี่ย
แนวทางของเราคือไม่ทำสารอีกแล้วหรือไม่ทันไม่ทำหรือยังไง
ก็ ไม่รู้เหมือนกัน ก็คอยท่าอยู่เนี่ยทำไม่ทำ
กล้องเห็นอยู่เนาะ เนี่ย
อ่าจะฝ่าฝนไม่ได้ไหมเนี่ย
อ่า
ลุ้นอยู่
เดี๋ยวต้องดูว่าชุดนี้บานโดนฝนแล้วมันจะรอดไหม
อ่า
คือสรุปว่าวันนี้วันที่ยี่สิบ
ยี่สิบ
ยี่สิบกันยา น่าจะไม่ได้ทำสารแล้วล่ะ
คงยังไม่ได้ทำแล้ว
เพราะฝนตกทุกวันเลย
ก็
เอฟ ซี
อ่า
แปลงนี้ก็จะทำเหมือนเดิมนะอ่ะเดินดูซะหน่อยสภาพต้นเราเป็นไงบ้าง ใบองใบอ่อนนี่มีเหมือนเพื่อนนะ
มีหมด
ยาวเหยียด
อืม
ปล่อยธรรมชาติอย่างเดียว ใช่ไหม
ใช่ปล่อยธรรมชาติ
ดอกออกทุกต้นเลย
<laughs> ดอกออกเยอะกว่าปีที่แล้วอีกอ่ะ
เออไม่จะเอากี่รุ่นนะ
อืม
ปีนี้ แต่ว่าปีนี้เหมือนมีการแต่งกิ่งโล่งๆอยู่ไหม
อ่าแต่งกิ่งโล่ง
เนี่ย เอฟ ซี กิ่งโล่งมากเลยเนี่ย
ไอ้แต่งโล่งก็มีนะมีดอกนะ
เออ ดอกเขาติดทุกกิ่งเลย คือเนี่ยธรรมชาติของแท้ไม่ไม่ทำอะไรเลย ไม่ได้มีการแบบ แบบว่าบังคับให้นู่นนี่นั่น
ไม่มีไม่มี ปีนี้ได้ยังได้โล่งนะต้นอะแต่งกิ่งโล่ง
อ๋อ โล่งมากปีนี้มองมาโล่งมากเลย
อ่าโล่งมากแล้วใบสวยปีนี้ใบสวย
อ๋อ เอฟ ซี ต้นนี้ยังอยู่นะ
ต้นนี้ไม่ตายอ่ะ
คือตั้งแต่สามปีที่แล้ว
<laughs>
เหตุผลที่ว่ามันอยู่แค่นี้เพราะว่าเอาลูกมันทุกปี
เออมีลูกทุกปีแล้วมีก่อนด้วยนะ
มีลูกทุกปีเขาจะออกเนี่ยออกดอกแหลมๆมาตลอดเนี่ยเขาจะออกมาตลอด
อ่า
ออกก่อนเพื่อนตลอด
อ่ามีซีกเดียว
เนี่ยก็ข้างข้างนี้นะสิ ปีก่อนเราก็ถ่ายเนี่ยมันติดถึงข้างล่างนี่ เออปีที่แล้ว
อ่าใช่ปีที่แล้ว
ปีแล้วเราก็ถ่ายต้นเนี้ยยังอยู่เนี้ย
เนี่ยมันก็ยังอยู่อย่างเงี้ยไม่เป็นไร แต่ใบดีขึ้นนะใบใบมันใหญ่ขึ้น
อืม หางแย้อันนี้น่าจะติด หางแย้
ให้ฝ่าฝน
ก็ให้เอฟ ซี ดูไว้เนี่ยคือบ้านสวนกลิ่นขจร คือที่เราเข้ามาเมื่อประมาณ สามสี่ ปีไหมอะ ที่ว่าตรงเนี้ยมันตายเยอะมาก
โล่งโล่งหมดเลย
แปลงเนี่ยนะ เอฟ ซีตาย
แต่แต่ปีนี้ทึบละทึบ
อ๋อ
เพราะต้นเพราะเพราะปลูกใหม่ไงต้นเล็กมันก็โตขึ้นโตขึ้น
อ๋อที่ที่มันทึบที่พอปลูกใหม่
<laughs> เพราะมันตายไง
เออ
อ่า
เดี๋ยวเราเอามาตรงนี้หน่อยดีกว่าร่มๆหน่อยคือไม่ได้เราไม่ได้มามานานนะสองเดือนอะไรเงี้ยว่ามันเป็นยังไงตอนนี้อัปเดตกันนิดนึงว่าณตอนนี้เท่าที่เราเห็นสมาชิกเราก็ดีหรือคนอื่นก็ดี ทุเรียนเริ่มป่วย
ใช่
ฝังเข็มอีลุงตุงนางเลย สวนเราเจอปัญหาไหม
ปีนี้ไม่ไม่เจอเลยเจอแต่ต้นเดียวคือน้ำมันท่วมที่เจอ
ถ้าน้ำท่วมก็โซนตรงนู้น
อ่าตรงนู้นน่ะน้ำท่วม
ต้นต้นประจำเรา
ใช่นั่นแหละ
อันนั้นอันนั้นคงแก้ยาก เอฟ ซี เพราะว่ามัน
แต่แต่เข้ามาโซนเนี้ยแต่เข้ามาโซนเนี้ยไม่มีละไม่มี
อ่ะ
เออแต่ไม่ได้ฝังเข็มนะ
อ๋อ ไม่ฝัง
เออ
แต่ว่ามีฝังอยู่ต้นแรก
ต้นต้นแรกนะทดลองจะทิ้งจะตัดอยู่แล้ว
แล้วใครให้ฝัง
ก็ <laughs> ลูกค้ามาบอกว่าอย่าเพิ่งตัดอย่าเพิ่งตัดลองฝังเข็มดูก่อน อ่ะก็เลยฝัง
เพราะปกติส่วนนี้ไม่ฝังเข็มตั้งแต่ตั้งแต่เราเจอกันเรื่องทำดิน
ไม่ฝัง อ่าก็ฝังไม่เป็นทำไม่เป็น
เพราะฝังไม่เป็นอยู่แล้วซีทุเรียนจะตายก็ปล่อยตายอยู่แล้วนะเพราะทำไม่เป็น
ถ้าตายก็ปลูกใหม่แค่นั้นอ่ะ
เออนี่คือบ้านสวนกลิ่นขจร ทีนี้เราสรุปหน่อยว่าภาพรวมตั้งแต่เราแบบเข้มข้นกันมาเลยเรื่องให้ดู พี เอช ดินปรับปรุงดินเงี้ย
อ่าดู ปรับ พี เอช ดิน แล้วก็ไอ้โปกไอ้อะไรนะโปรแคล
อ่ะ
ราดโปรแคลทุกปี
ทุกปี
อ่าทุกปีบางปีก็สองรอบถ้าฝนเยอะๆอ่ะสองรอบ
สองรอบ อ๋ออ๋อ
อ่า ปีเนี้ยแต่ปีเนี้ยยังยังรอบเดียวนะปีเนี้ย
แล้ว อ๋อปีนี้ฝนยังฝนยังอยู่
อ่ายังอยู่ฝนยังอยู่อ่าใช่
ฝนยังไม่หยุดนะ เอฟ ซี เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอจังหวะนิดนึงแล้วก็ทำ
เออ โปรแคลโปรแคปใส่ตลอด
อืม
อ่า แล้วทางใบก็ อาร์ ไอ ไน กับเทอร์โบแพนแล้วก็ผึ้งใส่ผึ้งไปด้วย
พึ่ง ทางใบก็มีสาม
สะสมอาหาร
สามตัวเหมือนเดิม
อ่าสามตัวเหมือนเดิม
ทีนี้อยากให้พี่ผอลองดูว่าข้อแตกต่างที่ว่า ไอ้ไอ้ที่มันตายบ่อยกับณตอนเนี้ยมันต่างกันยังไงเนี่ย
เมื่อก่อนอะเมื่อก่อนเราไม่เคยปรับปรุงดินไงเพราะเราไม่รู้
อ๋อ
เมื่อก่อนฉีดทั้งใบอย่างเดียวพอเห็นใบอะใบไม่สวยก็ฉีดทั้งใบดินนี่ไม่ไม่เคยรู้ไง
อืม อืม
เออพอมาช่วงเนี้ยเราก็ใช้ทางดินช่วย
อืม
ทางดินด้วยทางใบด้วย อ่าแต่สังเกตนะใบใบมันโอเคคือใบใหญ่เมื่อก่อนใบมันจะเล็กๆเออเมื่อก่อนไม่ใช่เป็นแบบนี้
อ่า เข้ามาจะโล่งๆหน่อยเพราะใบเล็กมาก เอฟซี
เมื่อก่อนยายังไม่ค่อยพ่นเลย
คิดว่าพวงมณีทุเรียนหมอนทอง
<laughs> ไม่พ่น
คือที่เราทำดินกันมาตั้งแต่สี่ปีมาเจอกันแต่ว่าเต็มระบบเนี่ยน่าจะสามปี
อ่าใช่ ใช่สามปี
สิ่งที่สวนเราเปลี่ยนแปลงเลยคือต้นไม่ตายแล้ว
ต้นไม่ตาย ไอ้ต้นที่ว่ามันมัน
ไอ้ที่เราเจอใหม่ๆที่ว่ามันไม่รอดคือมันไม่รอดอยู่แล้วนะ
อ่ามันไม่รอดอยู่แล้วแต่ไอ้ที่มันมันจะไม่รอดจะไม่รอดมันก็มีฟื้นนะเนี่ยหลายต้นเลยที่มันฟื้นใบเยอะปีเนี้ย
อย่างเช่นต้นเมื่อกี้ที่เราให้ดูมีลูกทุกปีนะโดยที่สภาพเขาก็อยู่งั้นอ่ะ
อ่าใบมันเยอะ อ่าอ่าใช่ มันก็อยู่อย่างนี้แหละมี
กิ่งมีแค่นั้นอ่ะ
อ่ามีแค่นี้แต่ใบแต่ใบสวยสังเกตจากใบ
ป่วยๆ อ๋อคือปีนี้เราไม่กังวลเรื่องความป่วยเลย
อ่า อืมไม่กังวล
แล้วสิ่งที่ว่าปรับปรุงดินนี่มันดูแล้วมันสิ้นเปลืองหรือมันคุ้มหรือมันยังไง
มันก็คุ้มนะ
เหรอ
เราไม่ได้ปรับตลอดปี เราเราแค่ปรับปีละสองครั้งหรือครั้งหนึ่งเนี่ยเวลาปรับปรุงดินแต่เราต้องปรับปรุงดินถ้าเราไม่ปรับปรุงดินไปไม่รอดทุเรียนการทำทุเรียนอ่ะเมื่อก่อนเมื่อก่อนไม่เคยรู้เรื่องการปรับปรุงดินว่าจะต้องให้กินทางดินอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนไม่รู้นะโอ้โหฉีดทางใบอย่างเดียวอ่ะอ่า
อ่า อืม เนอะ อืม เห็นเพื่อนบางคนบอกว่าพอปรับปีแรกสวย ปีต่อไปไม่ปรับหยุด
อ่าปีสองไม่ปรับไม่ปรับไม่ได้ต้องปรับ
ตอน ตอนนี้เริ่มป่วยอีกแล้วในซี
ต้องปรับต้องปรับทุกปี
เหมือนเขาเรียกอะไรเราไม่ได้คุม
อ่า
คุณภาพดินไว้ในทุกๆปีไง
ใช่ใช่
พอดีปีนึงก็ปล่อย
อ่า
กลับมาเสื่อมโทรมอีก
อ่าก็มาโซมเหมือนเดิม
อย่างเงี้ย อ๋อ
อ่า
อันนี้เราสำรวจดูได้ใช่ไหมว่าสวยจริง
สำรวจดูได้
เหรอ
อ่าเข้ามาบางทียังตกใจ
นี่สวนใคร
อ่ะสวนใครเนี่ย แล้วปีนี้โป่งด้วยนะปีนี้แต่งโป่ง
ใช่เข้ามายังงงเลยทำไมไม่สวนใครมันโล่งเหลือเกิน
อ่าแต่งโป่ง อ่า
อ๋อ เราเราสำรวจต้นริมริมนี้หน่อย
อ่าลองดู
มันเป็นฝั่งที่น้ำท่วมในซี อุ้ยน้ำน้ำยังอยู่เลย
อืมเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยต้องขุดร่องเอง
คือฝนตกแล้วมันก็คือไหลมาฝั่งนี้หมด
ใช่มันไหลมันไหลเข้านี่หมดไง
ก็คือโซนหน้าบ้านใช่ไหมที่ว่ามีปัญหาต้น
ใช่ใช่หน้าบ้านแล้วตอนนี้ขุดร่องเพิ่มละขุดขยายร่อง
อืม เอฟ ซี มาอีกแล้วนะ
อืมเนี่ย
อันนี้รุ่นอันนี้วันนี้ยี่สิบ ยี่สิบกันยา ตุลาพฤศจิกา ธันวามกรานี่ขายปีใหม่นะ
อ่าใช่
รุ่นนี้ขายปีใหม่ เอฟ ซี คือบ้านสวนกลิ่นขจรอ่ะได้กินทุเรียน ทั้งปี
อ่านี่มีปีนี้มีสองลูก
เมื่อวานก็นกหยิบ
เมื่อวานมาคุณกวินมาเนาะ
เออ
เออหล่นมาเดินเข้ามาในสวนอ้าวทุเรียนหล่นแต่ยังเหลืออีกลูกนึงนั่นแหละ
เออ ยังเหลือหมอนทองอีกอีก อีก
<laughs> สงสัยต้องตัดเอาหมอนทองอ่ะเดี๋ยวใครเอาไปกินนะ
เออ เออนี่ เอฟ ซี ก็คือมีดอกมีมีหลายกิ่งอยู่แล้วแล้วก็มีทุกต้นนะ
อ่าใช่มีเยอะ อ่ามีทุกต้นอ่ะหมอนมีทุกต้น
เขามีทุกต้น แต่ว่าเดี๋ยวพี่ว่าอาจจะต้องตัดกิ่งนี้หน่อยนะ
อ่าอ่าเดี๋ยวให้คนงานเดี๋ยวคนงานเข้ามาก่อน
จุ่มน้ำแล้ว เอฟ ซี
อ่า
จุ่มน้ำแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราดูในแปลงหน่อยมีต้นโทรมๆเดี๋ยวไปดูกันว่าต้นโทรมๆนั้นมันเป็นยังไงบ้าง
มีหลายต้น
เอฟซี
อ่าใช่
ป่ะ เอฟ ซี นี่ไงต้นป่วยที่เรามาถ่ายรายการคือเรามาฉีดอะไรบ่อยๆต้นเนี้ยเนี่ยโซนนี้เลย
อ่าใช่
แล้วเราก็เอาลูกเขาอีก
อืม
โดยที่ตอนนี้ต้นเขายังอยู่ดีมีแรง คือ
อันนี้ก็มีอันนี้ก็มีดอกนะเนี่ยเนี่ย
ไหนดอกไม้ยัง
นี่ไงนี่ไง ก็มาทุกต้น
คือง่ายๆ เอฟ ซี ทำไมสวนเนี้ย มันมีดอกมีหลายรุ่นเพราะว่า เราอะตัดทุเรียนทุกตลอดเวลาเลยคือมันมีทุเรียนหลายรุ่น
เออมันมีหลายรุ่นเพราะเราไม่ได้ทำสารไง
จากการที่เราไม่ได้ทำสารไม่ได้มีการทำรอบใบให้มันแบบ อะไรแบบแบบเป๊ะๆนะก็คือเราอยากกินทุเรียนทั้งปีว่างั้นเถอะ
อ่า
<laughs> ก็เลยไม่ทำวัตถุประสงค์
ก็เลยไม่ทำสาร
นะถ้าเราบังคับให้มันออกพร้อมกันก็คือเราเราทำได้แต่ว่าเราอยากจะมีทุเรียนไว้กินไว้รีวิวไว้ทดลองสินค้าอะไรของเราในสวนบ้านสวนกลิ่นขจรนะ
ใช่
นะ เออ แล้วสวนเราต้องให้เป็นสวนแบบตัวอย่างแข็งแรง ใครที่มีปัญหาป่วยตายป่วยตายเดี๋ยวจะต้องมาดูสวนเรา
อ่าแต่เราต้องทำหลายๆปีก่อนนะไม่ใช่ทำวันนี้พรุ่งนี้ได้ผลอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ใช่นะ
อันนี้กว่าจะเห็นผลนี่เข้าปีที่
เออ โอ้เข้าปีที่สี่แล้วเนี่ย
ปีที่สี่นะ เอฟ ซีนะ
อ่าเข้าปีที่สี่
บางคนทำปีเดียวปีต่อไปป่วยเหมือนเดิม
ทำปีเดียวอ่าไม่ได้ไม่ได้
รวยซานโฮโมเดลเว้ย
ไม่ได้ไม่ได้
ปีเดียวเพ่นเลย
ปีเดียวเห็นไม่ได้
เอฟ ซี บางทีมันอาจจะมีโรคสะสมมาก่อน
อ่าใช่
ก่อนจะเจอเราเพราะปีแรกเราก็เจอกันว่า
โอ้
บางต้นไม่ไหวจริงๆ ปรับปรุงดินก็แล้วทานู่นฉีดนั่น
อ่า ถ้าไม่
ขิดเลย
เออ
ไม่รอด
ถ้าไม่ไหวก็ให้ธาตุเหล็กไป อ่า <laughs> ใช้ธาตุเหล็ก
ธาตุเหล็กอย่างเดียวนะ เอฟ ซี
อ่าถ้าไม่ไหว
ฉลองมาอ่ะเดี๋ยวดูสภาพสวยมากเนี่ย แต่ใบก็ระยะใกล้เคียงกันนะคือเป็นใบอ่อนเพสลาด เข้าเข้าจะเข้มเนี่ย
อืมใช่
อันนี้ก็อันนี้กระดุมไหม
อันนี้กระดุม
กระดุมใบใบใหญ่เท่าไหร่
เนี่ยอันนี้โตเร็วนะปีเนี้ย บางต้นโตจนงงอ่ะอุ้ยตายใช่ทุเรียนเราอ่ะเนี่ยเข้ามา
เข้าสวนผิดหรือเปล่า
เออใช่
ไม่สวยเงี้ย
งงอ่ะ
ทุเรียนแต่ต้น
ใช่
อ้าวเราดูฝั่งฝั่งต้นป่วยหน่อยยังอยู่ดีไหม
เร็วมาก ยังอยู่ดีอยู่ดีหมดแหละ
นวลทองจันทร์ อันนี้ก็เอาเหรอกินนะ
ก็ไม่รู้ว่ามา <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเอาหมดอ่ะ
เอาหมดนะ เอฟ ซี เนี่ย
อืม
นี่
อืม
เอฟ ซี ยังอยู่ครบนะต้นป่วย
เนี่ยเนี่ยต้นนี้อ่าต้นนี้ก็ใบเยอะปีนี้
นี่ โอ้โหสภาพไม่น่าจะมีชีวิตอยู่ได้
นะไม่น่าจะรอด
กิ่งหายไปไม่รู้กี่กิ่งเนี่ย เอฟ ซี ตัดแล้วตัดอีกตัดแล้วตัดอีกตัดแล้วตัดอีก
เนี่ยยังมีดอกไหม
ที่ไม่ฟื้นร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเราก็เอาลูกมันทุกทุกปีเลย
อ่าใช่
เหตุผลเพราะอะไร
ก็ก็เราก็ใช้สินค้าของเราไงซานโฮโมเดลไง
เหตุผลเพราะจะเอาค่าปุ๋ยคืน
<laughs> ใช่
ก็เลยเอาไว้ทุกปีไม่เคยเอาลูกออกทั้งนั้นที่สภาพต้นมันแบบแต่ปีนี้ดีขึ้นนะ
อ่า เออเอาทั้งปี
เอาทั้งปีเลยมีลูก แต่ว่าสภาพใบ เอฟ ซี ดูดีนะ โอ้ยฝั่งนี้จะมองเห็นต้อง
มันดีมันดีขึ้นเยอะนะใบอ่ะเออ
กล้องต้องมาฝั่งนี้
ปีที่แล้วใบสู้สู้ปีนี้ไม่ได้นะก็ยังมีปีที่แล้วอ่ะปีนี้
เนี่ย ฝั่งนี้ค่อนข้างดีดูเข้มใบสวย
มีอีก ใช่ เนี่ยเนี่ยโตเร็วโตเร็วมาก
เนี่ย บ้านสวนกลิ่นขจรของแท้นะ เอฟ ซี คือมีดอกเกือบทุกต้นแล้วตอนนี้
ใช่
โดยโดยวันนี้วันที่ยี่สิบเอง ยี่สิบกันยาเนี่ย มะเขือพวงใหญ่ยาวเลย
บางต้นก็บานละ
บางต้นก็บานนะ
อืม
นั่นไง ไอ้ต้นนี้จะจะล้มเมื่อไหร่เนี่ยเอียงแล้วเอียงอีกเนี่ย
เอ้ยต้นนี้ค้ำไว้นะต้นเนี้ย
เอฟ ซี ตรงเนี้ยมันตรงนี้มันเน่าแล้วก็เอากิ่งตรงนี้ออกไป
เออ
แล้วมันก็เอียงไปเลยเนี่ยจำไม่รอดตั้งแต่ปีแรกๆที่เรามาเจอกันนะ สรุปยังอยู่ดีสามปีผ่านไป
ยังอยู่ดียังอยู่ดี
ไม่ตายนะ เอฟ ซี แล้วก็นี่เขาขยายนะแตกลายงา
อืม
เนี่ย แสดงว่าการให้อาหารอะไรต่างๆเนี่ยเนี่ยต้นเขาฟื้นเขาแตก ขยายเลยสุดยอดเลยนะ
เนี่ยบานแล้วเนี่ยดอกบานแล้ว
มีดอกไหม
มีดอกบานแล้ว
โอ้โห เอฟ ซี นี่มาแล้วนี่ปีใหม่ได้กินนะ ปีใหม่ได้กินนี่เนี่ย
อันนี้ไม่ต้องปัดดอกนะเนี่ย
อันนี้ประมาณว่าทำสวนแบบแบบเอาความสุขไม่เอาเงิน
ลม อืมใช่เอาความสุข
เดี๋ยวเงินเดี๋ยวเราเอาแทน <laughs> โอ้โหปล่อยหมดแล้วนี่มายังอยู่ไหม
ยังอยู่
โอ้โหบานหางแย้แล้วนะ ข้างบนอ่ะ นี่แหละเหตุผลว่าทำไมไม่ได้ฟื้นสวยๆเหมือนเพื่อนทักที
เออ
<laughs> เอา เอาลูกตลอด <laughs> เอาลูกตลอด
ตอนตอนแรกมันก็จะตายนั่นแหละ
มันจะตายแล้วเรา
จะตายแล้วก็เลย <laughs> ยอดยอดมันนี่นั่นหมดเลยนะเป็นไม้ขวาดหมดเลยแล้วก็เลยตัดครึ่ง เออตัดครึ่งอ่ะปีนี้ สวยอีกปีที่แล้วก็ได้หลายลูกนะเนี่ย
เอฟ ซี มาดูผงแผลดิสภาพแบบโอ้โห แต่ตอนนี้คือรอดแข็งแรงหมดแล้วนะ
ใช่มันแข็งแรง
เอฟ ซี ดูสภาพศพตอนที่เรามาทำหน่อย <laughs> นี่ทั้งแถวนี่ กล้องแพนมาทั้งแถวตรงนี้นะ แล้วออกดอกเหมือนกัน นี่
ตอนนี้ดีแล้ว
สภาพนะนี่ ตรงนี้เราเจาะทะลุทะลวงตัดทลายตัดกิ่งเกิงออกไปเต็มเลยโอ้โหข้างบน โอ้โห โบ โบะบะโบะบะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ